ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยนะคะก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยเนาะค่ะที่สิมี หาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ กามื้อนี้แอดก็ได้มาอยู่วัดป่าดงนาเพลินเนาะค่ะมาติดตามแนวทางของปู่อินดำเนาะค่ะทำพิธีขอภูมิวัดเนาะค่ะงวดนี้ก็เป็นงวดที่หกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ปู่อินดำก็ได้มาทำพิธีขอแนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเผื่อมีโชคมีชัยกับทาง ปู่อินดำเนาะค่ะจะได้สร้าง ช่วยสร้างศาลาอยู่ทางวัดดงนาเพลินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปรับชมรับฟังจากปู่อินดำเลยค่ะว่าจะได้แนวทางฝากพี่น้องตัวใดเนาะค่ะไปรับชมรับฟังเลยค่ะ
สกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ มา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปริตวานเมตังนเมตาวิจิตกิตังปริตังพนันตุสักเกกาเมจรูเปสิริสิขระตเตยันตริเควิมาเน อีเปรัตเทจะคาเมตรุวนกหเนเกหวัตุมิเกเตภมมาจยันวนกโรยัมปทันตาธัมมสวนกโรยัมปทันตาธัมมสวนกโรยัมปทันตา ขอเด้อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ให้บารมี ให้ศีลให้ท่านให้ฤทธิ์ให้เดช ให้โชคให้ลาภเด้อพอได้สร้าง กุฏิสร้างศาลาพอได้แล้วได้ทั่ว ขอให้พระแม่ธรณีเด้อพระแม่คงคา นาคราชทั้งเก้าตระกูลอาราธนามาปกปักรักษาอาราธนามาให้โชคให้ลาภกับลูกกับหลาน โชคลาภสิได้ตัวใดขึ้นอยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ขากับมูจัก ขอพ่อแม่ครูบาอาจารย์เด้อส่งเสริมสนับสนุน ผู้ขาขอฝากเป็นลูกเป็นเต้าขอฝากเป็นลูกเป็นหลานเด้อ ในนามพมมุนีฤาษีอินดำขอฝากพ่อแม่ครูบาอาจารย์งวดที่ห้าผ่านมาแล้วก็ ผู้ขาบนไว้เก้างวด ก็เหลืออยู่แค่ สามงวด ผู้ขาก็จะทำหน้าที่ผู้ขาให้ดีเท่าดีเท่าที่จะทำได้ ขอให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เด้อให้ได้ผ่านงวดนี้ก็ได้ให้ผ่านสมความมุ่งมั่นปรารถนา อย่าให้เลขตีลังกาเด้อพอเด้อมันซื้อยาก
สาธ
ขอได้ตรงๆเด้อ
ุ โอ้ยอย่าให้ตีลังกาครับปูเอ้ย มันปวดหัวเถอะเด้อลูกเต้าก็ได้
กันตีลังกามันอยู่ยาก ตีลังกาปั๊บมันอยู่ยากเลย มาประทับร่างประทับทรงลูกหลานสักคราเดียวเถิดเพื่อจะได้สนทนาธรรมกับลูกกับหลานสักครั้ง เพื่อให้โชคให้ลาภให้อำนาจวาสนา มาให้โอวาท แก่ลูกแก่หลานสักคราเดียวเถิดขอให้ท่านได้โปรดปราณีปรารถนาเถิด พุทธังเสติอิกมาระทัสสะนะโมพุทธายะอิมังสะนะมะอะอุนะโมพุทธายะกะสะทะนะนะมะอะอุนะมะอะนะมะทัสสะนะโมพุทธายะ นะอุนะอะนะนะลึลือ เจริญธรรมเด้อลูกหลานให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บจะได้ความไข้ก็ยังมี
การปู
เออพระคุณเจ้าไปทางใด
เออ
คือมีจัดให้ลูกหลานเอ้ย
มาขอเพิ่งบุญบารมีปูเด้อลูกหลานสุภุสุคนมาหาปูมื้อนี้วันนี้
ไม่เฮ็ดหยังตัวเนี่ย โอ้พออยู่จังไหนนอบ่เฮ็ดเวียกก้อนหาลูกกระเต้า
โอ้
โอ้นี่คือหมดใหญ่แท้
ลูกไป พ่อกราบพ่อไหว้ลูกหลานเอ้ยขอบุญ
สาธุสาธุ
ขอกุศลลูกหลานเอ้้ย
สาธุพ่อโอ ให้ได้ตัวพี่ถ้ำเนาะตอนนี้มันอัตคัดอยู่
ตัวพิธรรมเนาะยามเวลาไปสวดเนาะ
แม่น
ผู้สิบอกฤาษีเราให้ดอก
ให้เขารถมาแก้วรถ
บอกฤาษีเราให้ดอก
เออ
อยากได้โตมันสิออกมันสิบเจ็ดนี่ล่ะปูเอ้
พ่อได้อยู่ดอก
อืม
ย อ้ำ
งวดนี้ ผู้ก็สิผ่านคืองวดที่ผ่านมา
อืม
เป็นไดล่ะมันพาตีลังกา
แก้มือ
บาป
มันตีมันตีลังกา
ตีนท้องกันใจกัน
งวดงวดนี้ ลูกขอจะพลาดเด้อปู่เด้อให้โชคให้หมานให้โชคมีชัย
เดี๋ยวหัวมันนี่มันเป็นก็ยังบ่มีโชคมีชัยเจ้มา
อืมให้สาธุ
เอ้ยผู้ใดล่ะผู้ใดล่ะ
สาธุสาธุ
โอ้ยจินดาตัวนี่แม่
หลานสาวปูตัวนั้นน่ะกินหน่อยจะจ้อยเลยนะ
ตูหลูตูหลู ตุตุจันดอก เฮ้ย ตูหลูจันดอก
เอา ผู้ขออวยพรให้ลูกหลานเด้อลูกหลานให้รวยๆลูกหลานเด้อให้มีโชคมีลาภหลาย
แม่น้อยช่วยจ้อนอ้วนละปู
นั่นแหละงวดนี้ รวยหลายเด้องวดนี้เด้อ
สาธุสมปรารถนาปู
รวยหลายเด้อมีโชคหลาย เออ โอ้งวดหนาวมาเลยลูกหลานก่อนเงินปูมักอยู่
มันแสบนะปูเนาะ
ว่าหนามาเด้อปูมากอยู่
แสบแสบ
โอ้ยไฟมอดแล้วบัด
ปูให้แล้วพากันเดี๋ยวโลลูกหลานเด้อ
ครับปู
ให้มีโชคมีชัย ปูขอขอบอกขอบใจ
วันนี้เอาคักๆ พูดพร่ำทำเพลงเลยปู่เอ้ยสาธุ
จังแต่ลูกหลานก็สิมาคอยอยู่แล้วล่ะ คันบ่มีโชคมีชัยมาบวชน้ำปูซะ
กันสิไปบวชก็ญาติว่ามีกุฏิอยู่นี่ล่ะปู่เอ้ย
บ่มีปูก็สิสร้างให้ มา
ย่านผู้สาวนำมาละ
เขียนงามกว่าปากกาพุทธดิ
งามกว่าประกาศ
มันว่า อย่าแล่นหนีอย่าแล่นหนี อย่าแล่นหนีลูกหลานมาปูลูกหลานปูพระสั่งศาลาสั่งวัดลูกหลานเด้อ จะเรียนลูกหลานตุ่มก็มาหาปูลูกหลานมาคนหู กำแพงปูเอ้ยมาสั่งวัดซอยปูลูกหลานเด้อลูกหลานเอ้ย มาซอยปูลูกหลานอย่าแล่นหนีปู นิ่งๆลูกหลานนิ่งๆนิ่งๆ อย่าเลียนหนีอย่าเลียนหนี
มันแลน
มึงสิวนไปไส
มันแลนมันแลนหันอีหลี
หือ อย่าเลียนหนีลูกหลา
จะไว้ปูจะไว้มันอยู่
นี่ละมันสิมาตัวนี้ละปูเอ้ย
อู้น้ำหมอยากโอ้ตัวนี้น้ำหมอยาก
เออ
ทำยากตัวเนาะกำแพงเอ้เล็กจุดนี้
โอ เลขสามตัวนี่มันมาบนง่ายๆเด้อ
อย่าเลียนหนีลูกหลาอย่าเลียนหนี นิ่งๆลูกหลานิ่ง โอ้ มึงสิเลียนทำได มึงสิเลียนทำไดหือ
เฮ็ดได้ของเราอีหลี มันแล่นหนี
ปูเล่นน้ำ
เรื่องนี้กูจะถามมึงต้องออกมาออกมา มาถอยออกมาหาหมูนี่แม่ลูกหลาหาเอ้ยมึงถอยออกมาได้ไหม จริง เด้อกำแพงเลยเดี๋ยวเราปลูกมือ เรียนหนีที่ไหนสู้กับพวกเราคือเก่าแล้วลูกหลา สัญญาแล้วปู่บ่ถึงสัญญาดอกล่ะ สัญญาว่าสามสามตัวนี่ปู่สิให้งวดหนึ่งเก้างวดนี่ปู่ให้งวดนี่เด้อ
ต้องงวดปูให้งวดนี้
งวดนี้สามตัวแตก
สามตัว
ปู่ให้สามตัว บ่แตกดอกมันออกถึกนี่แหละ
ยากน้ำพี่ละบ่
นี่หนึ่งนี่แปดห้า
มามา
สาธุ
เบิ่งมานี่ จำไว้บัดนี้
ได้แล้ว
ปู่สิให้ ถ้ายกผู้อยู่ใกล้ๆลูกหลานเด้อ
ครับปู
วังหนึ่งบ่ได้จักบาท ปู่รู้จักอยู่
น่ะ
แขนเด้อบาดนี้บ่
บ่
บ่
แม่น
แต่แขนผู้ใดเถอะ
แล้ว
เขียนผู้ใดกันเนาะ
เราจะแขนผู้ใดว่าท่าน
แต่แขนไผก็แรงว่ามันแขนปู่ก็แล้วกัน
ครับ แขนไผล่ะปู
แขนฤาษีมาตัว
แดนมีสี
แล้วแต่
ฤาษีบ่แม่นแขนปู
เอาครับพี่น้อง มาชมกันแบบสดๆเลย รับรองว่าประกาศแรกนี้
เดี๋ยวมาที่โพ่งเป็นหยังที่แม่บ่มันแขนปู่เด้อ
โอ้เลขห้า
โอ้ยปู
เอา หาว่าแล้วครับ
ขอโทษหลายๆเด้อจ้า
อื Amazing พี่น้อง Amazing สุดยอดสุดยอดพระอาจารย์ ปู่เอ้ยเป็นบุญตา ของลูกของหลานสุขทุกคนเด้อให้โชคให้มัน
ผมยัง
ปู่ให้
เป็นเด้เลยพระตีลังกา เออ
ปู่ให้
มักถามปูดีเลย ปูว่าสิว่าสามหัวกันมันว่าสามมันปูก็ว่าสามเก้าตัว จะถามปูแล้วบัดนี้เด้อ
ถามดูหลายตัวซะว่าที่ปู่
บ่ได้ตัวดอก
ที่
เออปูกลับหลังนี่ซื้อ
วัดนี้
ปีนเผาเนาะ
วัดนี้ตีลังกาจังไดก็บ่ได้ดอกปู่บัดนี้
บ่ มันตีบ่ได้มันมันตรงกับพวก ลูกหลานน่ะ
แปดห้า ห้าแปด
เอาบัดนี้พี่น้องเฮาตรงคักบ่บัดนี้
สามตัวคุณตัวนี้อยู่แขน
สามตัวสามตัว
แขนกับแขนฤาษีเนาะ
สองตัวมันบ่คักใจ ลูกหลานมัน ผู้ทุกข์กับทุกข์ผู้ทุกข์จนบ่มีเงินซื้อพุ่นละ
แขนกับแขนฤาษีโค้งกับสร้างว่าซั่นปู่ว่า
โอ้
ห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปด
กับเมียเราเป็นคือปูนี่ก็ได้ตัว นี่เบิ่งตัวนี้ให้ดีๆเออ
ค่ะ เอาใส่ฝ่ามืออยู่บ่ค่ะ
ฝ่ามืออีกมา
เอาเลยครับ
คักคักๆโหลดปู
ห้าแปดหนึ่ง
โอ้ยสงสารแขนฤาษีหน่อยเด้ หายาถ้าให้เล่าละวัน
มือกับมือฤาษีติ
อืม โอ้ยใหญ่พ้องเด้อคุณ
เดี๋ยวเฝ้าแขนนี่มันเป็นน้ำมันตอนเถอะละ มือฤาษีเราฟังโลดมันมันมือปูดอก
มือสีว่า
หกสอง
อืม
หกสองครับ
หกสอง
ครับอยู่ฝ่ามือคือหกสองนะครับ
ห้าแปดหนึ่งหกสองครับ
ตัวเดียวกันเนาะ อยู่ฝาบาท
ครับอยู่ฝาบาทกับตัวเดียวกันนะครับ สอง
สาธุให้โชคให้มาทุกคนทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สาธุให้ซอยครูบาอาจารย์เพิ่น
ปู หัวปูบังแขนนี่บัด เอาพ่อแล้วปูพ่อแล้วครับสาธุสาธุ
ไปหยิบใบครับลอตเตอรี่นะครับ
ลูกหลานเด้อ
ปังครับรวยๆกัน
อันนี้ปูที่สร้างศาลา
เสร็จงวดนี้ล่ะปู่เอ้ย
อันนี้
งวดสามตัวนี่ละ
ให้พาลูกวัดทั้งหลายได้มีเบียร์ก็ได้ซื้อซื้อซื้อเทียนได้ลูกหลานเด้อ
ห้าแปดหนึ่ง
โอ้ยศาลาศาลาศาลาเสร็จแน่นอน
วัดว่า อันนี้ให้ลูกให้หลานผู้มาเด้อลูกหลานเด้อ
หกสองครับ
ล่างหกสอง
แปดใบ
โอ้บ้านที่บ้าน
แจ็คล้านแล้วครับ
แสดงว่างานเราเราจะเอาตัวนี้จ้องไว้ให้ร่างด้วยนี่ให้ร้าน
ครับ
แปดใบแล้วป่ะ
บ่ได้แปดหนึ่งกับหกสองครับ
ห้าแปด
เอา อยู่แขนกับแขนว่ามันแขนปูสั่นเป็นแขนฤาษีสั่นท่านผู้ชมครับ
เหยียบไว้เด้อพี่น้อง
เหยียบไปแล้ว
เหยียบไปแล้ว
แอดเอากล้องออกเหยียบบ่ท่านพี่น้อง
เหยียบเหยียบตากล้องนะ
เหยียบเหยียบพี่น้องเอ้ยบัดนี้
บ้านปูสิเฮ็ดหยัง
แปด
เออ
ปูโดดเหยียบค่ะโดดเหยียบให้มันอยู่
เหยียบไปแล้วปุ๊บเออ
เอาปูเหยียบไปแล้วครับพี่น้องเอา อยู่แขนปู
แปดหนึ่งกับหกสองเด้อพี่น้อง
ห้าแปดหนึ่งกับหกสองครับ
ครับอยู่
โอ้อยู่ใน
นะครับห้าแปดหนึ่งกันนะครับ
โอ้ยวันนี้ปูยกเองนะคะยกขันเอง
ถวายสางน้ำ
สามตัว
ยกถวายเลยครับ
ปูยกเองนะคะ
สุขตลาดผลิตเต้าทุกอย่างด้วยสา
ปูยกถวายเองวันนี้
สาธุสาธุ
แห้งคักแบบนี้แห้งคักมีหามีแปดมี
เอาพี่น้องครับห้าแปดหนึ่งหกสองครับ
สองสองหกครับแค่นี้แหละ
มั่นใจปูมั่นใจเด้อพี่น้องเด้อ
หกกับเก้านี่เป็นตัวเดียวกันจะเริ่มตีลังกามึง
นั่นดิเพิ่นกลับลงให้เราเห็นบ่นั่นน่ะ ฮะน่ะเพิ่นกลับลงให้เรานั่นน่ะ
ห้าแปดหนึ่งหกสองครับ
อันมาใส่กันเลย
พี่น้องที่หมุนเอาก็ได้หรือว่าหมุนก็ตาม
เสียง
เรามาดูว่าเป็นการไลฟ์สดแบบยาวเหยียดเลยนะ
โอ้มันก็บ่ถึงจะปูเลย
เอาครับครับนี่มือเลยครับ
ปูที่เขียนยันให้พี่น้อง
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
ลูกหลานมันบ่ขัดใจ
ผู้มั่นใจผู้มั่นใจครับ
เนี่ยเอา เอาล่ะเอา
ไม่ออกแล้ว
ผมว่าอยู่จำศีลภาวนาอยู่ดีบ่มักมักทุกข์พุทธะ ได้รับปากเขาลูกเขาหลานแล้วกินเขาบ่ได้แล้ว มาสมบูรณ์มาปูแค่ไหน มา
ชัดชัดเด้อผู้บ่ให้จอว่าซั่นจ้า
ไม่ต้องต่อได้ปูเขียนให้ย่างงามเลยบัดนี้
ห้าแปดนะ
คันมีโลโก้จังเจ้า มันค่อยถืออย่าเนี่ยเนี่ย
มีโลโก้คอย แม่นก้องปุย
อ้อมเลยนะปูนะ ตัดไปเลย คันมีโลโก้ กูก็ท่านสมัยโลกว่า นี่โลโก้
งามขนาดเลยปูเฮ็ดงามโหเลย
ย่านปูถ้ำปูงามงาม ลายมืองาม
ออก
ออกออก
ออก
ออกอ้อมคางอ้อมเอวไว้รถ
ออก
บ่ดิ้นบ่เนี่ย
อ้อมไว้รถ
เน้นตัวนี้
เอาหมดแล้วครับหกสองครับ
ออก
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 หนีบ่ได้ว่าซั่น
แล้วก็ ออก
ออก
จะสอน
โอ้ย
ก็สิแม่น
ว่านี่เป็น
สิแม่นครับเนี่ย
มันได้ยินเขาว่าจังซี่
ถือแล้วล่ะ
คือครับครับ
ม่วงงามแรงจักมาจะใส่พี่น้อง
มีตุ่น มองล้น
ต้นพรมล้นลงมาเป็นหน่วยหมกม่วง
ชื่อว่าวันนี้
ถือเล็บบ่แห้งแล้ว
หมกม่วงงามแรงจริง
งามงามเนี่ย
หลานเป็นเขียนงาม
หมดก้อนแม่
เจ้าดอกแล้วเป็นแม่
หกสองอ้อมข้างอ้อมแอว
บ่ตีร่างกายบ่ปู
ตีบ่ได้ดอก
หมุนบ่ได้เลยปูเฮ็ดไว้อย่างดีเลย
แอดลัดซองฝาบาทให้แน่ว่าสั้นก็จะฝากข้ามมาให้ ซองฝาบาทให้ด้วย
ไฟซอง
แอดลัด
แอดลัดบอก
ต้องล่อล่อก่อน
รอได้จ้ะเด้อ
ฝาบาทกับตัวเดียวกันนะครับ
ตัวเดียวกันครับโยน
นั่นแหละค่ะ
ฝาบาทกับหาแปดนี่
ลอตเตอรี่หกสองเก้าสองเบิดแล้วบ่
แม่ไล่ดึง หมดแต่ยุบ ดึงแจกมือหมดแต่ยุบแม่ไล่ดึง
ย่างบ่หกสองเก้าสองนะครับ
เอาอยู่คักเด้อ
ลงคาถาเรียบร้อยนะครับ
เอาครับบัดนี้
เขาเนาะ
เอาพี่น้อง
ลูกหลานเอ้ย ของมูนี่ทั้งเป็นของเที่ยวบุญเทวดาเด้อลูกหลาน ปู่บ่ต้องการหยังนำลูกนำหลานดอกขอให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภ พอได้สร้างวัดสร้างศาลานำพระคุณเจ้าเด้อลูกหลาน ปู่บำเพ็ญเพียร คือพระครูเพิ่นที่สร้างหยังปู่ก็บ่รู้เกี่ยวตะลูกตะหลานเด้อลูกหลานเด้อเกี่ยวอนุโมทนาสาธุ ต่อกอศาลาต่อยอดพุทธศาสนา ถึงปู่สิได้บำเพ็ญเพียรลดลงปู่ก็ยอมเพื่อลูกเพื่อหลานเด้อลูกหลานเด้อลูกหลานของปู่สู่ทุกคนจงมีโชคจงมีลาภอำนาจวาสนาอายุมั่นขวัญยืนแก้วแหวนเงินทองหลั่งไหลมาหาลูกหาหลานอย่าได้ขาด อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนอย่าไข้ลูกหลาน สำหรับ วันนี้ปีนี้ ผู้ขออวยพรลูกหลานทุกคน จงร่ำรวย เงินทองร่ำรวย วาสนาร่ำรวยบารมีให้มีอายุมั่นขวัญยืน อย่าเจ็บ อย่าป่วยอย่าจนอย่าไข้ ขอให้ รวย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 แล้วก็รวย
สาธุ
ไปเล่นทำบัดนี้ปู่ที่เขามาเป็นเพื่อนคนลูกหลานเด้อ มื้อหน้าค่อยพ้อกับปู่ไหมเนาะลูกหลานเนาะมื้อนี้ปู่ออกมา หาลูกหาหลาน พ่อได้ให้โอวาท พ่อได้ให้ ธรรมะหน่อยหนึ่งผู้ใดทำ